สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะ มาส่งกำลังใจจากเพื่อนๆเนื่องจากว่า 2-3 วันที่ผ่านมานั้นนะก็มีกระแส เหตุการณ์ในโซเชียลที่แรงมากกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกและก็จิตใจเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องของผม นะครับที่เป็นชาวอีสานหลายคน ส่วนมากเลยนะครับแทบจะทั้งหมด นะครับเพื่อนผมเองที่ทำ YouTube นะครับเป็นนักจัดรายการทาง YouTube นี่ก็เป็นเพื่อนชาวอีสานเยอะมากนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมาให้กำลังใจกับเพื่อนๆด้วยเสียงเพลงนะฮะด้วยเสียงเพลง เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ขับร้องโดยคุณอาสุเทพวงศ์กำแหงเพลงนี้มีชื่อว่า อีสานที่รักนะครับไม่ได้ร้องเพลงนานมากนะครับวันนี้ก็จะมาร้องเพลงส่งกำลังใจให้เพื่อน นะครับโดยผ่านเสียงเพลงเพลงนี้ก็ลองดูนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่าน <laughs> นะครับก็เปิดใน ที่เซฟไว้นะครับ ก็จะลองดู โอ้โอ้ละเนอเพลินใจเมื่อไปอีสานทุกรมดิ่งจมพ้นผ่าน เที่ยวแดนอีสานถิ่นนี้ ออกจากเมืองกรุงมุ่งเลยสระบุรีอำเภอเสาไห้นั้นนี่ มีเสาร้องไห้จริงหรือราชสีมาช่างงามจับตาจับใจ ทุกคนมีความรักใคร สุขใจดังเขาเล่าลือโอ้ขอนแก่นเอ๋ยนี่เคยหมายมั่นก็คือเจอคนงามสมชื่อรักเรือระรัวหัวใจ เมืองขอนแก่นเขาว่าแก่นไม้เป็นขอน มีสาวงามสาวงอนซุกซ่อนความรักเอาไว้ โอ้กาฬสินธุ์รักรินจนแทบหมดใจ ร้อยเอ็ดช่างมีความหมายเหนี่ยวใจรักให้ไฟฝัน โอ้โอละเนออุบลสกลนคร น้องคายจิตใจฉันอ่อนอุดรซ่อนรักผูกพัน โอ้บุรีรัมย์ฝังจำใจอยู่เนิ่นนาน ไม่เคยลืมพันผ่าน หน้าแดนอีสานเจ้าเอ๋ย เมืองขอนแก่นเขาว่าแก่นไม้เป็นขอน มีสาวงามสาวงอนซุกซ่อนความรักเอาไว้ โอ้กาฬสินธุ์รักรินจนแทบหมดใจ ร้อยเอ็ดช่างมีความหมายเหนี่ยวใจรักให้ไฟฝัน โอโอละเนออุบลสกลนคร น้องคายฉุดใจฉันอ่อนอุดรซ่อนรักผูกพัน โอ้บุรีรัมย์ฝังจำใจอยู่เนิ่นนาน ไม่เคยลืมพ้นผ่านณแดนอีสาน เจ้าเอ๋ย นะก็จบไปอย่างทุลักทุเลนะครับก็ฝาก มาเป็นพลังแรงใจให้กับเพื่อนๆของผม นะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ดีที่เป็นเพื่อนๆในสังคมทั่วไปก็ดีที่เป็นชาวอีสานนะครับก็ขอให้ภาคภูมิใจในท้องถิ่น ที่กำเนิดเกิดมา คนอีสานนั้นนะครับเป็นคนที่ มีจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนโยนอ่อนน้อมแล้วก็มีความ รักเคารพบูชาศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก นะครับท้องถิ่นนี้ก็เป็นถิ่นที่ ดินแดนถิ่นที่กำเนิด ของพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้ามากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะครับมีความภาคภูมิใจในถิ่นกำเนิดของตนเองผมก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้อีกคนหนึ่งนะครับโดยฝากผลงาน เพลงนี้มาให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขใจมากๆนะครับสวัสดีครับ